มื้อนี้ได้ปลาใหญ่พี่น้อง ทั้งเสียคำเพิ่นใส่เบ็ด โอ้ ใหญ่อีหลีปลาโตนี้ เบิ่งใบวิเอ็นผู้ปั่น ปั่นหางยนต์หมดแล้ว ขนาดเนาะ 10 ปลายโลพุ้นเด้นี่ เจ้าของมันกำลังสิคั่วตอนนี้ ปลาน้ำคองมันยังมีใหญ่ปานนี้เสียเนาะ โอ้ โตบักใหญ่ซะ ถืกเบ็ดนี่เอาจนสิตกเฮือพุ้นได้ซ้ำได้นี่ ปลาบักใหญ่ โอ้ ปลาแข็งขนาดเว้ย ห้อยเว้ย หัวพอดีส่ำทบเข่ากว่าอีก ปลาตะกี้บ่จักชื่อมันติ นี่ได้เป็นปลาหยัง เจ้าของเพิ่นผู้เพิ่นได้มาพี่น้อง เสียคำเฮา ไอ้เจ้าจะได้ถืกเบ็ดบ่หั่น
โอ้ ถืกเบ็ดเนาะ ถืกมอง
ถืกมองเนาะ ถืกมอง ตาย มันบ่ขนาดบ่ จนบ่จักสิฮุกพุ้นติเนาะ เพิ่นกำลังสิคั่วพี่น้องเอ้ย ใบวิอยู่บ่ คันว่าไปดำยิงปลาไปพ้อใส่นี่มันจะอุกดอก แต่สิกล้ายิงอยู่บ่ ยิงก็สิบ่อยู่ดอก ปานนี้ล่ะ ขาดแล้ว ถ้ามันบ่ของบ่คา มันบ่กล้าตะอยู่ดอกนี่ เอา เชฟเพิ่นเตรียมมาแล้วพี่น้อง ปลานี่เจ้าเพิ่นเตรียมไว้เบิดแล้ว เจ้าของเพิ่นผู้เพิ่นได้ปลามา เบิ่งจังได๋เพิ่นสิปิดน้ำให้ดอก สิบ่สั่นขนาดบ่ซ้ำได้นี่
สิตกเฮือพุ้นแหละ
จ้า ปิดบ่น้ำนี่ ทั้งหาปลาเก่ง ทั้งเป็นเชฟพร้อมพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังคนมีดอยู่ สิคั่วปลาใหญ่เพิ่นสู่พี่น้องเฮากินมื้อนี้ ก็มีจุ่มแหน่ แล้วก็มีเฮ็ดหมกแหน่
โอ้โห
ยามเช้าขึ้นเรือได้บ่ง่ายเนาะ ผู้เดียวเนาะ
โอ้ สองคนเด้นี่
สองคนบ่นี่ ขนาดตายพี่น้องเอย 10 ปลายโล 16 โลปลานี่เพิ่นว่า นี่พี่น้อง เบิ่งโฉมหน้าผู้เพิ่นได้ปลาใหญ่เด้อ เจ้าของเพิ่นอาจสิย้อนแสงนิดนึงกะอย่ามัน
หน้าตาบ่ดีแต่หมานอยู่เด้
อ หมานหมาน เชื่อเพิ่นอยู่ดอกฝีมือนี่ เป็นจั่งใด๋ว่าเข้าตื้นเนาะ ไปถืกมองเนาะ ว่าราคามันสิตายเนาะ ช่วงนี้น้ำของขึ้นแฮงพี่น้อง ทางฝั่งลาวแล้ว ปลาใหญ่มันอาจสิหากินตามแคมของ หากินขี้กะเดือนบ่ หากินหมากไม้ไหลน้ำจั่งซี้นะ หมากเดื่อบ่อีหยังจั่งซี้นะ ปลาใหญ่กำลังเข้า บาดมันสิหมานเนาะ
เออ บาดสิหมานเด้
มันจะถืกโดนแหน่ คันว่าถืกใหม่ๆ เอาขึ้นบ่ได้ดอก มันสิดิ้น สิกันมองขาดบ่จัก ใส่มอง 20 พุ้นบ่นี่
โอ้ มอง 20 พุ้นแหละ
โอ้ ซ้ำสิได้มันเนาะ
จั่งใด๋ปลาโบเห็น
โอ้ย หาเลย โอ้ มีปลาใหญ่อยู่แถวบ้านนี่เนาะ บ่แฮงดอกปลา มันเป็นปลาเคิ่ง โอ้ย เฮ็ดได้แฮงปลาเคิ่ง มันจะใบดี มันธรรมดา ถ้าเบิ่งตอนคั่วพี่น้อง ว่าเชฟเพิ่นสิเฮ็ดจั่งว่าได้สิคั่วให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เพิ่นสิมีหลายเมนูบ่จักมื้อนี้ เพราะว่าเพิ่นได้เชิญพี่น้องมาหลาย มื้อนี้มากินข้าวนำกัน เพิ่นว่าเพิ่นฉลองเพิ่นได้ปลาใหญ่
มาฉลองเด้ ฉลองปลาใหญ่เนาะ
ฉลองปลาใหญ่ แต่เกิดมาก็ได้เทื่อเดียวเนาะปลาใหญ่นี่
โอ้ ก็ได้เทื่อเดียวนี่แหละ หาก็เห็นเทื่อเดียวนี่
แต่เก่าเคยได้อยู่โต 4-5 โลเนาะ
แม่น
ทุกคนครับ แม่เพิ่นก็มาตรฐานขนาด เฮ็ดให้พี่น้องเฮาได้กิน คือสินั่งยากขนาดเนาะ จุ่ม โอ้ พี่น้องเอ้ย มันแยงมันก็สิปักบ่ละปลานี่เนาะ บ่ปานใดนี่เว้ย หัวสงบอยู่ ป๊าด คือจะม่วน ว่าเฮาใส่อยู่บ้านเฮาอยู่เมืองโขงยังบ่เคยได้เป็นจักเทื่อ ว่าไปใส่เด้ บ่ได้โตบักใหญ่ปานนี้ ว่ามันใหญ่ เบิ่งหัวเพิ่นพี่น้อง พอดีส่ำฝ่ามือ ตัวละ 16 โลเนาะ คันถืกเบ็ดนี่ คันมันเกาะนี่ มันมีโอกาสไปเด้นี่ คันว่ามันของง่าไม้แน่ๆ นี่ คันบ่เกาะบ่ของสิได้อยู่ โอ้ ปลาใหม่ๆ สดๆ ได้มื้อเช้าพี่น้อง เพิ่นแช่เมี้ยน จะน้อยจักใหญ่ เบิ่งฝ่ามือข้าพเจ้านี่ก็ได้ ความใหญ่ โอ้ย ถืกแหอยู่บ้านนี่เนาะ ถืกแหน้ำคองเนาะ จักเจ้าอยู่จักบ่แล้วนี่ ต้องได้ปะก่อนจะมันเมื่อยพุ้นแหละ ถ้ามันยังแฮงนี่มีโอกาสไปแล้ว ย่านขาดเอาแหไปตื้ม ถ้ามันเบิ่งแต่หัวมัน เฮ็ดมาหน้าเนาะ พบกันตอนคั่วพี่น้อง เดี๋ยวไปคั่วให้เฮาเบิ่ง มันกำลังอนามัยพี่น้องเอ้ย โอ้โธ่ ลองหัวมันตั้งลง บ่เอาหางสีกเลย ว่ามันเพียงแอวพุ้นบ่
ฮะ
หัวมันตั้งลงหั่น
หัวมันตั้งลงวะ
เพียงแอวคือวายเนาะพุ้น ป๊าโธ่พี่น้องเอ้ย ปวด จักไงจักหน่อยแล้ว บ่ได้เพียงแอว โอ้ เอาคักๆๆๆ จะเฮ็ด มาแล้ว มาแล้ว
ว้า ตกปานเนาะ
ตัดหางบ่ก่อน คันบ้านเฮาเอิ้นปลาพ้อตินี่ คันน้ำคอง แต่ว่าเวียงจันทน์เพิ่นสิบ่เอิ้นปลาพ้อคือเฮาเนาะ เพิ่นสิเอิ้นเป็นปลาบึก ปลาหยัง คืออยู่ไทยก็สิได้ปลาบึก เขาเจ้าได้อยู่ไทยตัวหนึ่งเป็น 100 กว่าโลพุ้นเด้ เขาเจ้าลงคลิปลงนี่
ปาดนี่ก็เนาะ เดี๋ยวจี้ว่านั่นเด้ มาตัดครึ่งเลยนี่ เอาไว้ครึ่งหนึ่ง
ไปทางกระตัดตัวแล้ว กินบ่หมดดอกปานนั้นแหละ
มาท้องออก
การคั่วปลาใหญ่แต่ก็บ่เคยอันนั้นก็ดี โอ้ สีหนาขนาดวะ โอ้ โถ่ มันเกือบ 3 เซนบ่ ความหนาของมัน อยากว่าเด้เนาะ
ว่าเท่าใด 3-4 เซน
แต่หมกเอาแต่ท้องมัน หมกไปแล้วตายแล้ว แม่นบ่จะว่า หมกท้องมันพี่น้องเอ้ย
ปลาอีสาน
ปลาบึกแล้วกันทางนี้เขาเอิ้นนี่
ບຶກຫວາຍ.
ບຶກຫວາຍ.
ໂອ້
ຂະໜາດຕາຍເລີຍ. ຄອບຄົວນ້ອຍນະ ບໍ່ໄດ້ກິນເປັນເດືອນກໍບໍ່ເບິດ ແຕ່ວ່າ ໂອ້ ມັນເສດບຸນທອງພີ່ນ້ອງ ປັນເສດງົວ. ແຕ່ເຄື່ອງໃນກໍໄດ້ເປັນ 5 ໂລແລ້ວ. ຂະໜາດ ຂະໜາດນີ້. ບຸນບໍ່ຫຼາຍສາຍບໍ່ຍາວ ບໍ່ໄດ້ກິນເດ້ ປາໃຫຍ່ປານນີ້. ມັນເປັນຂອງງ່າຍຊ້ຳຊິໄດ້ເພິ່ນນີ້.
ຜ່ານມາຈັກກີ່ປີແລ້ວນີ້?
ກຳລັງມາໄດ້ປີນີ້ເນາະ. ຫາປາມັນຈົນຊິໄດ້ບຳນານກຳນ້ຳແມ່ນເນາະ. <laughs> ກຳລັງມາເພາະມື້ນີ້ເພິ່ນເຮັດ ຫາປາມັນສອນລ້ານໂຕພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກຳລັງມາເຫັນໂຕໃຫຍ່ໂຕດຽວເພິ່ນວ່າ.
ໂອ້ ນ້ຳມັນ
ມັນຄືໃຫຍ່ພິລຶກແທ້ ເບິ່ງ ເບິ່ງແນ່.
ແມ່ໃຫຍ່ກໍຍັງມາເບິ່ງນຳອີກ.
ໂອ້ ນີ້
ໃຫຍ່ຕິຈັ່ງວ່າ
ໝົກກໍແຊບແທ້.
ນີ້ໝົກທ້ອງມັນນີ້ເນາະ. ມັນຈັກມັນເດ້.
ເພິ່ນວ່າເຮັດຫຍັງກິນ?
ໝົກ
ຈຸ່ມ
ຈຸ່ມແດ່. ເຄື່ອງໃນ ປັນເຄື່ອງໃນງົວ.
ເຄື່ອງໃນເຮັດຈັ່ງໃດເຄື່ອງໃນ?
ເຈົ້າລະໝົກບໍ່?
ຄັນເຮັດກ້ອຍຫົດເນາະ.
ຄັກຄືກັນນະ.
ກ້ອຍຫົດໃສ່.
ໂອ້ ບໍ່ເດັດຄັກອີ່ຫຼີເນາະ ຄືຄາວດຽວສຳເລັດ. ເດ້ ພຸ້ນ ເບິ່ງສັນພຸ້ນ ຂະໜາດທຳມະດາ ຕົ້ມຍຳເນາະ ຄັກແລ້ວເນາະ.
ຕົ້ມຍຳກໍໄດ້ເດ້.
ນີ້ໄປໃສ່ໝົກເນາະ. ແຊບ.
ເອີ ໄວ້ຫັ້ນ <coughs> ແລ້ວກໍເຂົ້າທ່າໄດ້ໝົກຫັ້ນເນາະ. ເອົາຕົວນັ້ນລະກະດູກມັนຕ້ອງເຮັດໝົກ ບ່ອນເກີດຫຍັງ ຄັນປາຕອງເກີດສວຍ ແຕ່ປາທີ່ເສີຍັງເອີ້ນເຮັງບໍ່. ສວຍປາຕອງ. ຕົວນີ້ມັນນີ້ຟັກໃສ່ນ້ຳເດີ ວ່າຈະເຮັດໝົກເດີ.
ຮະ?
ຟັກໃສ່ນ້ຳ. ແຕ່ຫົວຍັງມັນເກືອບ 5 ກິໂລແລ້ວບໍ່ຢາກເນາະ.
ວ່າແທ້.
ທີ່ສາມຈ້ະ ແມ່ນບໍ່?
ຮະ?
ສາມຈະສູ້ໄປແນວໜຶ່ງ ຜ່າໄປລົງເກືອບສາມ <laughs> ຫາບໄວ້ໄປຟາດຈະແຄບກັບສາມ ໂອ້ຍ.
ເຈີເບັດອີກແລ້ວເນາະ.
ຄັກໆໆ ເດັດນີ້ ສົມກັບເປັນມືອາຊີບອີ່ຫຼີ ແບບຊ່ຽວຊານຂະໜາດນະ. ປາຄຳເພິ່ນເຮັດມື້ນີ້ ຫົວໜ້າຄຳມື້ນີ້ເພິ່ນ. 10 ຄົນກິນຈັກເບິດບໍ່ເບິດອັນນີ້ເນາະ.
ເບິດແທ້ລະ ຄາບດຽວ
ເນາະ.
ນີ້ສະໝົກ.
ຕັດຖິ້ມຊະນະມັນຫັ້ນ ໃບວິຫາງມັນຫັ້ນ ຫຼັງມັນຫັ້ນ.
ຕັດເອົາເລີຍຫວາ?
ເອີ ຕັດຖິ້ມໝົດແລ້ວ ເຂົາວ່າຊັ້ນ. ເອີ ຕົວນັ້ນປາແດກອີ່ແມ່ຫັ້ນ. <laughs> ໂອ້ ມອງຂ້ອຍໃສ່ມັນບໍ່ຖືກ ຂ້ອຍຢ້ານມັນບໍ່ຖືກ <coughs> ມັນໄປຖືກມອງໃຫຍ່ ຈະໄປໃສ່ຢູ່ໃນບຸງພຸ້ນ ເຂົາບຸງເນາະເພິ່ນນີ້ເນາະ. ແຕ່ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ໃສ່ມອງໃຫຍ່ໃນບຸງຫັ້ນ ແຕ່ໄປໃສ່ຢູ່ນອກພີ້ ມັນໄປເຂົ້າໃນບຸງມັນປານີ້. ໂອ້ ຄັກໆໆ ເພິ່ນໄປເພິ່ນຊິໝານມາຕີແລ້ວ. ເອົາ ຊອຍເພິ່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງ ແລ້ວຈັ່ງວ່າກັນໃໝ່.